สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ The Cat Sector ของเราก็มีหนังดีมาสปอยเล่าให้ฟังกันอีกเช่นเคย รอบนี้เป็นหนังระดับตำนานขึ้นหิ้งในยุคปี สองพัน กันเลยครับ อย่างหนังที่มีชื่อว่านักเตะเสี้ยวลิ้มยี่ เมื่อการเตะฟุตบอลต้องมามัดรวมเข้ากับวิชากังฟูแห่งวัดเซาหลิน อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง มาฟังผมสปอยสรุปย่อเนื้อหาของหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับ และตอนนี้ The Cat Sector ของเรามี Facebook Fanpage กันแล้วนะครับ ยังไงช่วยไปกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เริ่มต้นเรื่องมาของหนังในการแข่งขันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศระดับประเทศ ในห้องแต่งตัวนักกีฬาอาฟงหรือนักเตะแข้งทองกำลังด่ารุ่นน้องที่กำลังรับจ้างล้มบอลด้วยเงิน สิบ ล้าน โดยรุ่นน้องบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะรับมา แต่เขาแค่อยากได้เงินค่านายหน้าแค่นั้นเอง ถึงแม้ว่าจะด่าอยู่ยกใหญ่นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะเดินออกไปเนี่ยอาฟงก็ได้รับเช็ค สิบ ล้านไปเสียเอง ซึ่งในฉากนี้เราจะเห็นได้ว่าอาฟงเนี่ยเวลาเช็ดรองเท้าเนี่ยเขาจะเอาเท้าวางไว้ที่หัวของรุ่นน้องคนนั้นเสียด้วยนะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของนักเตะแข้งทองอันโด่งดังอย่างอาฟงเลย เขามีชื่อเสียงเป็นอย่างมากจนเขานั้นหลงระเริงในชื่อเสียงเหยียบย่ำคนอื่นไปทั่ว ในการดวลจุดโทษตัดสินปรากฏว่าอาฟงเป็นความหวังของแฟนบอลครับกับยิงไม่เข้าข้ามคานไปแบบไม่ได้ลุ้นกันเลย ซึ่งภายหลังเนี่ยแฟนบอลก็ไม่พอใจวิ่งมาทำร้ายเขา และก็มีชายคนหนึ่งใช้ไม้ตีขาซ้ายของเขาจนหักทำให้เขาไม่สามารถเตะบอลได้อีกเลยหนำซ้ำเช็คที่ได้มาเนี่ยยังไม่สามารถขึ้นเงินได้อีกด้วยนะครับ งานนี้เรียกได้ว่าเจ็บตัวแถมไม่ได้เงินอีกด้วยนะครับ เวลาผ่านมามากกว่า ยี่สิบ ปีครับ ตอนนี้รุ่นน้องคนนั้นต่อไปผมจะเรียกว่าเชียงสงแล้วกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ได้เป็นเจ้าของทีมทำทีมฟุตบอลชื่อว่าทีมปีศาจเป็นทีมแนวหน้าระดับประเทศคว้าแชมป์มาได้หลายสมัยติดต่อกัน ซึ่งช่างแตกต่างจากอาฟงครับ อดีตนักเตะแข้งทองตอนนี้เขาเป็นเพียงแค่ชายพิการขาเป๋เท่านั้น ต้องมาเป็นเบ้ให้กับเชียงสง และแน่นอนว่าเวลาที่เชียงสงจะเช็ดรองเท้าเนี่ยก็ต้องเอาเท้าเหยียบไว้ที่หัวของอาฟง เหมือนกับสมัยก่อนที่อาฟงนั้นเคยทำนั่นเอง ตอนนี้อาฟงเรียกได้ว่าตกต่ำแบบสุดๆ ไม่เหลือราศีของนักเตะที่โด่งดังในอดีตเลยล่ะครับ แต่เขาก็มีความฝันอยากจะคุมทีมฟุตบอลเป็นของตัวเองบ้าง ซึ่งเชียงสงก็บอกว่าน้ำหน้าอย่างแกหรือจะมีปัญญา ตอนนี้สภาพของแกเนี่ยก็ไม่ต่างจากขอทาน พร้อมทั้งยังบอกอีกว่าไอ้คนที่ตีขาแกจนหักเนี่ยฉันเป็นคนจ้างมันมาเองแหละ คนโลภอย่างแกมันก็ต้องเจอแบบนี้นั่นเอง ทำให้อาฟงเมื่อรู้ความจริงครับ เขาก็เสียใจเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ดีเพราะว่าเชียงสงตอนนี้ทั้งร่ำรวยแล้วก็มีอิทธิพลเป็นอย่างมาก ถ้าจะไปบอกใครหรือบอกนักข่าวตอนนี้ครับ ก็คงไม่มีใครเชื่ออยู่ดี หลังจากนั้นอาฟงก็เดินเตร็ดเตร่ไปเรื่อยนะ ได้ไปพบกับชายหนุ่มเก็บขยะคนหนึ่ง ซึ่งไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าอาซิงเป็นพระเอกของเรื่อง ซึ่งต่อไปนี้ผมจะเรียกเขาว่าพระเอกนะครับ เขานั้นไม่ธรรมดาเลย เคยเป็นศิษย์ของวัดเส้าหลิน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ผันตัวมาเก็บขยะ หรือเอาจริงๆก็คือตกงานนั่นแหละครับ พระเอกบอกว่าอยากจะเผยแพร่วิชาเส้าหลินเนี่ยเลยถามอาฟงว่าสนใจจะมาเรียนด้วยกันไหมคิดไม่แพงพร้อมทั้งมอบนามบัตรที่เขียนจากเศษกระดาษไปให้ครับซึ่งเขาก็โฆษณายกใหญ่เลยนะว่าถ้าหากว่าฝึกวิชากังฟูเนี่ยจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับอาชีพอื่นๆได้อีกเพียบครับถึงแม้ว่าขาเป๋เนี่ยก็สามารถฝึกได้นะอาฟงเนี่ยพอได้ยินดังนั้นครับก็เกิดความโมโหไม่พอใจครับที่โดนแซวว่าเป๋จึงยัดนามบัตรถุงกล้วยแขกเนี่ยใส่ลงไปในกระป๋องเบียร์แล้วก็ปาไปที่พระเอกทันทีครับจังหวะนั้นพระเอกเนี่ยมันก็เตะกระป๋องเบียร์สวนขึ้นมาครับทำให้กระป๋องเนี่ยลอยละลิ้ววับหายไปเลยซึ่งอาฟงเนี่ยเขาก็ไม่สนใจอยู่แล้วนะเพราะมองว่าไอ้พระเอกเนี่ยมันเป็นแค่คนเก็บขยะธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็เดินเร่ร่อนรับจ้างเก็บขยะไปทั่วนะในขณะที่เขากำลังเดินไปที่ร้านรับซื้อของเก่าอยู่เนี่ยก็มีชายคนหนึ่งขอให้เขาช่วยยกตู้เย็นให้หน่อยพระเอกมันก็เลยโชว์พลังบาทาสถานยุทธจักรไม่หนักกระบาลใครครับเตะตู้เย็นเข้าที่ให้กันแบบฟรีๆกันเลยล่ะครับ หลังจากที่ได้เงินจากการขายของเก่ามาแล้วเนี่ยเขาก็ได้เดินไปเจอกับร้านทำมันโถร้านหนึ่งครับที่มีสาวนวดแป้งระดับเทพเลยใช้พลังเพลงฝ่ามือในการนวดแป้งได้แบบไร้ที่ติเลยจนพระเอกเนี่ยต้องร้องอุทานออกมาเลยล่ะครับ
ทรงผมแล้วก็ดูยุ่งเหยิง กระเป๋ากระเซาะกระเซิงกางเกงแล้วก็ดูเถิดเทิ
พระเอกได้พบกับอเหมยสาวคนที่นวดแป้งอยู่เนี่ยนะครับหน้าตาของเธอก็ดูจะค่อนข้างขี้เหร่นะเธอเป็นคนไม่ค่อยมีความมั่นใจในหน้าตาตัวเองสักเท่าไหร่นักพระเอกก็ได้ชวนคุยแล้วก็ถามว่าทำไมถึงนวดแป้งได้วิเศษทำขนมได้วิเศษขนาดนี้ล่ะใช้วิชาอะไรกันเหรอนางเอกก็ได้บอกว่าเธอนั้นใช้เทคนิคอ่อนต้านแข็งคล้ายๆกับสมดุลของหยินหยางอะไรประมาณนี้แหละครับซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็คุยแล้วก็โม้เก่งมากครับคุยไปก็หยิบมันโถเขากินไปด้วยครับแต่ว่าเล่นซัดไปสลายลูกเลยทำให้เงินไม่พอจ่ายครับแล้วก็เอามาจ่ายวันหลังไม่ได้ด้วยนะเขาเลยจำเป็นที่จะต้องเอารองเท้าเน่าๆของเขาเนี่ยนะครับจ่ายเป็นค่าหมันโถแทนซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้รองเท้าเน่าๆเนี่ยมันจะมีมูลค่าสักเท่าไหร่นะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะใช้จ่ายไม่ได้ด้วยนะครับแต่ว่าพระเอกมันก็ได้วิ่งหนีออกมาแล้ว ต่อมาเนี่ยพระเอกมันก็ได้เดินทางไปหาศิษย์พี่ใหญ่ของมันที่บาร์แห่งหนึ่งครับซึ่งศิษย์พี่ใหญ่ของเขาทำงานอยู่ที่นี่นั่นเองพระเอกเนี่ยมันก็ได้ไปคุยกับพี่ใหญ่ของมันครับแล้วก็ขอให้เสนอเอาวิชาเส้าหลินเนี่ยไปเผยแพร่ให้คนอื่นรู้ผ่านการร้องเพลงนั่นเองครับในฝั่งของพี่ใหญ่ของเขานะครับซึ่งกำลังโดนเจ้าของร้านเนี่ยกดดันข้อหาที่ว่าไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลยพี่ใหญ่มันก็เลยเสนอครับว่าจะเอาการร้องเพลงบวกกับกังฟูเส้าหลินเนี่ยมาโชว์ด้วยกันพอถึงวันจริงเนี่ยพี่ใหญ่กับพระเอกก็ขึ้นร้องเพลงครับแต่ปรากฏว่าแขกในร้านเนี่ยเงียบกริบไปเลยทั้งร้านแถมยังโดนแก๊งอันธพาลมาหาเรื่องอีกแต่พระเอกมันก็ไม่อยากมีเรื่องในร้านครับจึงต้องทนโดนกระทืบไปก่อน ตัดมาที่ฝั่งของอาฟงครับที่เดินเตะเตะไปทั่วเมืองเช่นเคยครับตอนนี้รู้สึกปวดฉี่แล้วก็เดินมาฉี่หลบมุมที่กำแพงนะเขาสังเกตได้ว่ามีกระป๋องเบียร์อันนึงครับฝังอยู่ที่กำแพงด้วยจึงเข้าไปดูใกล้ๆแล้วก็พบว่าในนั้นมีน้ำบากถุงกล้วยแขกของพระเอกอยู่นั่นเองครับทำให้อาฟงเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าจากจุดนั้นเนี่ยมันไกลมากๆเลยมันเตะมาถึงนี่ได้ไงวะแสดงว่าพลังตีนของไอ้หนุ่มคนนั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนพออาฟงดึงกระป๋องออกมาเนี่ยกำแพงก็ถล่มลงมาครับและเขาก็ได้เจอกับพระเอกที่กำลังจะตีกับอันธพาลกลุ่มนี้อยู่พอดีเลยล่ะครับ ในเหตุการณ์ตีกันวันนั้นครับพระเอกได้ใช้ลูกบอลเนี่ยเตะอัดเล่นงานแก๊งอันธพาลจนต้องขอยอมแพ้ไปเลย พลังตีนของพระเอกเนี่ยเรียกได้ว่ารุนแรงเวอร์วังอลังการอย่างมากเลยนะครับ ถึงขนาดที่ว่ากำแพงแทบแตกกันเลยทีเดียวทำให้อาฟงถึงกับอึ้งแดกไปในทันทีครับพร้อมทั้งผุดไอเดียที่ว่านี่แหละคือสุดยอดนักเตะที่เขาจะนำมาปั้นให้เป็นนักฟุตบอลชั้นยอดเลยละครับ ส่วนพระเอกเมื่อรู้ว่าการเตะบอลนั้นมันสามารถเผยแพร่วิชาวัดเส้าหลินได้ แถมเขาเนี่ยถ้าหากชนะจะได้รางวัลเงินเป็นล้านครับ มีชีวิตที่ดีขึ้นก็ได้ตอบตกลงไปในทันที แต่สิ่งหนึ่งที่พระเอกยังขาดอยู่ครับก็คือรองเท้านั่นเอง เขาจึงต้องไปหาอาเหมยเพื่อขอรองเท้าคืนครับ อาเหมยเองก็ดันแอบชอบพระเอกซะอย่างนั้นนะ เธอได้เก็บรองเท้าเอาไว้ให้ แถมยังปะแล้วก็ซ่อมให้พระเอกจนเสร็จสรรพอีกด้วย จากนั้นพระเอกกับอาฟงครับก็เดินตามหานักฟุตบอลเพื่อมาร่วมทีมครับพระเอกเนี่ยมันก็เสนอไอเดียว่าเอาศิษย์พี่ของมันเด็เพราะศิษย์พี่ของมันเนี่ยมีแต่คนเก่งเจ๋งๆทั้งนั้นเลย จึงได้ออกเดินทางไปตามหาแล้วก็ชักชวนมาครับ แน่นอนครับว่าคนที่โดนชวนคนแรกครับก็คือพี่ใหญ่ของเขานั่นเองที่ฝึกวิชาหัวเหล็ก แต่ว่าพี่ใหญ่ของเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับกับที่ทำงานไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าโดนผู้จัดการไล่ออกจากงานครับแถมยังต้องมาทำงานใช้หนี้อีกด้วย จึงขอร้องว่าพระเอกเนี่ยมึงอย่ามายุ่งกับกูเลย มายุ่งทีไรเนี่ยกูซวยทุกที ถ้าขืนมึงยังไม่ไปเนี่ยกูจะฆ่าตัวตายนะพระเอกก็เลยให้ทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องถอยออกมาก่อนนะ จากนั้นครับพระเอกได้เดินทางไปหาพี่สี่ผู้ฝึกวิชาฝ่ามือยมทูตเหมาะอย่างยิ่งครับที่จะเอาไปเป็นมือโกประจำทีม แต่ถึงจะหว่านล้อมยังไงนะก็ไม่เป็นผลอยู่ดีครับเพราะว่าตอนนี้พี่สี่นั้นยังไม่เอาด้วย หลังจากที่แฮวมาสองคนครับพระเอกก็ยังไม่ละความพยายามนะเดินทางไปชักชวนพี่สามอีกคนนะครับพี่สามคนนี้ฝึกวิชาอาภรณ์เหล็ก ซึ่งตอนนี้เท่าที่ดูครับพี่สามเนี่ยน่าจะดูทรงดีที่สุดแล้วครับในบรรดาพี่น้องทั้งหมดนะพี่สามทำงานเป็นนักธุรกิจครับแห่งยุคดิจิตอลเมื่อเห็นว่าพระเอกมาชักชวนไปเตะบอลนั้นพี่สามก็มองว่าโอกาสทำเงินน่ะมันน้อยนิดนิดเดียวเองวิเคราะห์แล้วโอกาสชนะแทบไม่มีเลยเสียทั้งเวลาเสียทั้งแรงครับพี่สามก็เลยตอบปฏิเสธไปอีกคนหนึ่ง พระเอกยังคงเดินทางไปหาพี่น้องร่วมสำนักมาเข้าทีมเรื่อยๆนะและตอนนี้เขาก็เดินทางมาหาน้องหกน้องคนเล็กที่สุดครับผู้ฝึกวิชาตัวเบาฉายาผิวไหวเหมือนสายน้ำซึ่งปัจจุบันน้องหกเนี่ยทำงานอยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งครับน้ำหนักก็ขึ้นไปประมาณน่าจะร้อยกว่าโลแล้วได้อีกทั้งความมั่นใจของตนเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบไม่เหลือเลยแค่โดดหยิบทิชชู่ที่อยู่ชั้นบนเนี่ยก็ยังทำไม่ได้เลยครับ ศิษย์พี่รองคือคนสุดท้ายที่พระเอกเนี่ยได้พาโค้ชอย่างอาฟงมาดูตัวนะแต่สภาพเนี่ยก็ไม่ต่างจากคนก่อนๆนักตอนนี้ศิษย์พี่รองของพระเอกทำงานล้างจานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเขาเคยฝึกวิชาเท้าฟงหวินไวดุจพายุแต่ว่าตอนนี้ตกอับครับต้องมารับจ้างล้างจานซึ่งผ่านมาทั้งหมดห้าคนครับพี่น้องที่ร่วมสำนักเดียวกันมาแต่ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเอาด้วยกับพระเอกสักคนเดียวเลยนะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปครับพี่น้องทุกคนเนี่ยก็ได้ย้อนนึกถึงความหลังที่เคยร่ำเรียนมาด้วยกันนะและตอนนี้พวกเขาก็คงต้องถึงเวลาที่ต้องลุกขึ้นสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นกันบ้างแล้วล่ะครับ ฝั่งพระเอกเนี่ยที่กำลังนั่งเศร้าโทษตัวเองว่าไม่ดีพอไม่สามารถเกลี้ยกล่อมพวกเขาให้มาเป็นพวกได้อาฟงก็ได้แต่พยายามปลอบใจนะว่าอย่าโทษตัวเองเลยแต่สุดท้ายพี่น้องทั้งห้าคนเนี่ยก็ได้เดินทางมารวมตัวกันนะพร้อมทั้งตกลงว่าจะขอร่วมทีมเตะฟุตบอลในการแข่งขันครั้งนี้วันต่อมาอาฟงจึงสอนเทคนิคการเตะบอลให้ครับถึงแม้ว่าพระเอกจะยิงแรงแบบโคตรๆเลยแต่คนอื่นเนี่ยก็ยังเล่นบอลไม่เป็นเลยด้วยซ้ำจึงต้องค่อยๆฝึกจากพื้นฐานไปก่อนครับไม่ว่าจะเป็นการรับส่งเลี้ยงยิงอีกทั้งพระเอกเนี่ยเป็นตัวความหวังของทีมเลยนะครับยังไม่สามารถควบคุมพลังเตะของตนเองได้อาฟงเลยให้พระเอกเนี่ยฝึกเดาะไข่ไม่ให้แตกแล้วก็ให้เตะบอลให้ตรงเป้าเสียก่อนเพื่อควบคุมพลังและก็ความแม่นยำในการยิงนั่นเองแหละครับ หลังจากที่ทั้งหมดเนี่ยได้ฝึกกันจนสำเร็จมาระดับหนึ่งแล้วครับตอนนี้ก็ถึงนัดอุ่นเครื่องกระชับมิตรครับอาฟงก็ได้จัดให้เตะกับทีมแก๊งอันธพาลที่เคยมีเรื่องกับพระเอกนะเพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองแต่ก็ดูเหมือนว่าฝั่งนั้นครับจะไม่เอาดีด้วยสักเท่าไหร่นะเตรียมอาวุธมาพร้อมมือเลยพร้อมที่จะเอาคืนกันแบบจัดหนักเลยล่ะครับ รูปเกมก็เป็นไปตามคาดนะฟุตบอลนั้นเล่นเป็นทีมพระเอกเนี่ยแทบไม่ได้บอลเลยโดนอัดจากรอบทิศทางส่วนบรรดาศิษย์พี่ทั้งหลายครับก็เอาตัวไม่รอดนะโดนแก๊งอันธพาลพวกนี้ครับอัดจนเละเทะเลยวิชาเส้าหลินที่เคยเรียนมาสงสัยตอนนี้พวกเขาคงลืมไปหมดแล้วละมั้งครับ เมื่อโดนอัดหนักเข้าครับตอนนี้ศิษย์พี่ใหญ่ก็ต้องขอยอมแพ้เลยครับทำให้แก๊งอันธพาลเนี่ยมันบอกว่าถ้าหากยอมแพ้เนี่ยและไม่อยากให้โดนซ้อมเนี่ยก็ให้เอากางเกงในใส่ไว้ที่หัวสิและพวกมันก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่ครับในระหว่างที่กำลังโดนดูถูกเหยียดหยามแบบสุดๆอยู่นั่นเองครับพวกเขาทั้งหมดก็สามารถปลุกพลังแห่งวัดเส้าหลินขึ้นมาได้วิชาที่เคยฝึกมาตอนนี้ได้กลับมาสู่ตัวของพวกเขาทั้งหมดแล้วทั้งวิชาของฝ่ามือยมทูตของพี่สี่เท้าฝงวินของพี่รองวิชาตัวเบาของน้องหกเรียกได้ว่าทุกๆคนตอนนี้ครับสามารถกลับมาหมดแล้วทำให้การแข่งขันในวันนั้นครับทีมของพระเอกเนี่ยชนะแบบใสสะอาดและทีมของอันธพาลเนี่ยก็ยอมแพ้ขอสงบศึกและขอเข้าร่วมทีมด้วย ในวันต่อมาอาฟงพาลูกทีมทั้งหมดนะครับไปสมัครการแข่งขันเข้าร่วมฟุตบอลรายการชิงแชมป์ระดับประเทศแต่การสมัครได้นั้นก็ต้องได้รับอนุญาตจากเชียงสงผู้เป็นคณะกรรมการด้วยแต่พอเชียงสงเห็นลูกทีมของอาฟงเท่านั้นครับก็หัวเราะชอบใจครับดูจากสภาพของแต่ละคนเนี่ยมันไม่ใช่นักกีฬาฟุตบอลเลยสักนิดเดียวดูท่าแล้วก็ไม่น่าจะพ้นรอบแรกครับซึ่งเชียงสงก็บอกว่าเฮ้ยงั้นก็รีบไปสมัครเลยยังไงอยากจะเห็นฝีมือของไอ้นักเตะพวกนี้แล้วล่ะ ต่อมาครับพระเอกได้ไปหาอาเหมยพร้อมทั้งบอกว่าขอบคุณที่ช่วยเย็บรองเท้าให้ทำให้เขาสามารถเตะบอลได้ต่อและเขาก็พาอาเหมยครับไปเดินห้างในตอนที่ห้างปิดนะและบอกอาเหมยว่าต่อไปนี้ถ้าอยากได้อะไรถ้าเขาดังแล้วเขาจะซื้อให้พร้อมทั้งบอกให้อาเหมยเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นได้แล้ว ในการแข่งขันรอบแรกทีมของพระเอกเนี่ยชื่อว่าทีมเส้าหลินนะพบกับทีมแมนเชสเตอร์แค่เขี่ยลูกเท่านั้นเองพลังตีนของพระเอกเนี่ยก็สามารถยิงบอลเข้าตุงตะข่ายไปได้แล้วการแข่งขันในนัดนั้นเนี่ยทีมเส้าหลินสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้แบบถล่มทลายรวมถึงนัดถัดมาก็สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้แบบสกอร์ขาดลอยครับยิงนัดหนึ่งเนี่ยก็ ยี่สิบถึงสามสิบ ลูกกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการลูกหนังฮ่องกงเป็นอย่างมากไม่นานนักทีมเส้าหลินก็โด่งดังมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆสปอนเซอร์ต่างๆก็วิ่งเข้าหาครับจนพวกเขาเนี่ยสบายกันเลยละครับ พระเอกกับพวกได้บอกลารองเท้าเก่าๆเน่าๆครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขามีรองเท้าใหม่จากสปอนเซอร์ทั้งหมดแล้วซึ่งในคืนนั้นเองครับพระเอกได้ไปเลี้ยงฉลองครับแล้วก็มีอเหมยมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะแต่ว่าการมาของอเหมยรอบนี้มันก็ดูไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับเธอแต่งหน้าแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับและเธอก็ได้มาสารภาพว่าเธอแอบชอบพระเอกอยู่นะแต่พระเอกก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นครับก็ได้บอกว่าเราเป็นแค่พี่น้องกันตลอดไปไม่ดีกว่าเหรอแบบนี้ก็เท่ากับว่าทำให้อเหมยนั้นเฟลไปเลยล่ะครับ หลังจากที่ทีมเส้าหลินเอาชนะคู่แข่งจนสามารถทะยานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแบบที่ไม่มีใครเชื่อได้ครับแถมยังยิงคู่แข่งแบบถล่มทลายอย่างกับเล่นเป่ากบอีกด้วยคู่แข่งในนัดชิงก็คือทีมปีศาจของเชียงสงนั่นเองครับ ในวันต่อมาเชียงสงได้เรียกอาฟงเข้าไปพบนะพร้อมทางจ้างวานให้อาฟงนั้นล้มบอลอีกตามเคยแต่รอบนี้ก็บอกว่าถ้าหากไม่เชื่อใจเนี่ยก็ให้เอาเช็คไปขึ้นเงินก่อนได้แต่อาฟงก็บอกว่าเขาทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพราะเขาต้องการตำแหน่งแชมป์ฟุตบอลเท่านั้นรวมถึงลูกทีมของเขาก็ต้องการเช่นเดียวกันทำให้เชียงสงนั้นโกรธและก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเมื่อเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้แบบนี้ครับพระเอกก็ได้เอาตั๋วเข้าชมการแข่งขันไปให้อาเหมยครับแต่ว่าเมื่อไปถึงที่ร้านเนี่ยก็ไม่พบเธอนะเจอแต่เจ้าของร้านครับเจ้าของร้านบอกว่าเธอนั้นถูกไล่ออกไปแล้วเพราะว่าพักหลังเนี่ยอาเหมยทำมันโถไม่อร่อยเหมือนเดิมแล้วรสชาติขมขื่นยิ่งกว่าอะไรดีนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเธอเสียใจจากการที่โดนพระเอกปฏิเสธรักนั่นเองล่ะครับ เมื่อถึงวันแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยทั้งสองทีมก็ได้เดินลงสู่สนามซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ทุกอย่างมันก็เข้าทางเชียงส่งทั้งหมดเลยล่ะครับเพราะว่าเขานั้นทั้งมีอิทธิพลมากไม่ว่าจะเป็นผู้จัดสปอนเซอร์กรรมการรวมไปถึงเด็กเก็บบอลก็เป็นพวกของเขาทั้งสิ้นทีมเซาหลินก็คงไม่อาจเอาชนะได้ง่ายๆล่ะครับเสียงนกหวีดได้เริ่มขึ้นครับทันทีที่เขี่ยลูกทีมเซาหลินทำเกมบุกอย่างที่เคยพระเอกยิงบอลด้วยพลังที่หนักหน่วงเช่นเดิมครับแต่ว่ารอบนี้ผู้รักษาประตูของทีมปีศาจสามารถรับลูกเอาไว้ได้ด้วยมือเพียงข้างเดียวด้วยนะทั้งๆที่ปกติแล้วไม่เคยมีใครรับลูกยิงแบบนี้ได้มาก่อนแค่นั้นยังไม่พอครับยังกลิ้งลูกบอลออกมาให้พระเอกนั้นยิงซ้ำอีกด้วยเมื่อพระเอกโดนท้าทายแบบนี้ครับเขาก็จัดหนักจัดเต็มอีกรอบหนึ่งเพิ่มแรงเข้าไปอีกแต่ว่าผู้รักษาประตูคนนี้ก็สามารถรับได้แบบสบายๆชิวๆเช่นเดิม เบื้องหลังของทีมปีศาจแล้วครับเชียงสงเนี่ยได้ใช้ยาโดปสูตรพิเศษจากอเมริกาฉีดเข้าสู่ร่างกายของนักกีฬาทำให้พวกนี้ร่างกายแข็งแกร่งราวกับว่ามันคือปีศาจจริงๆฝั่งศูนย์หน้าของทีมปีศาจทำเกมบุกแล้วก็ยิงประตูกลับมาบ้างครับพีซีผู้ฝึกวิชาฝ่ามือยมทูตถึงแม้ว่าจะเซฟเอาไว้ได้แต่ก็เล่นเอาบาดเจ็บที่มือครับแต่เขาก็เก็บอาการเอาไว้นะพร้อมทั้งท้าทายให้ทีมปีศาจนั้นยิงเข้ามาอีกและกองหน้าของทีมปีศาจเนี่ยมันก็รู้แล้วว่าพีซีนั้นกำลังได้รับบาดเจ็บอยู่ครับรอบนี้มันก็เลยยิงเข้ามาเต็มๆเพิ่มพลังความแรงเข้ามาอีกครับพลังทำลายล้างเรียกได้ว่าน่าจะหนักกว่าของพระเอกด้วยซ้ำถึงแม้ว่าพี่ซีนั้นจะเซฟเอาไว้ได้ครับแต่สภาพของเขาตอนนี้ก็แทบจะไม่ไหวแล้วครับสุดท้ายโดนกองหน้าของทีมปีศาจเตะบอลอัดอย่างจังจนแข่งขันต่อไม่ไหวเลยละครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าเชียงส่งนั้นคุมทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วแม้ทีมปีศาจจะเล่นแรงเล่นนอกเกมสักแค่ไหนนะแต่กรรมการก็ไม่ทำอะไรอยู่ดี เรียกได้ว่าจบครึ่งแรกครับทีมของเส้าหลินสะบักสะบอมไปทั้งทีมครับพอถึงในช่วงพักครึ่งนะลูกทีมที่ขอมาอยู่ทีมด้วยเนี่ยก็ต้องขอตัวลากลับบ้านกันไปหมดเลยเพราะไม่อยากจะแข่งแล้วไม่อยากสู้กับไอ้นักเตะพวกนี้ครับขืนสู้ต่อไปเนี่ยก็คงต้องตายแน่ๆซึ่งในครึ่งหลังครับทีมเส้าหลินจะเหลือนักเตะเพียงแค่แปดคนเท่านั้นสลับสับเปลี่ยนโกโดยใช้พี่สามนั้นเป็นโกแทน การแข่งขันในครึ่งหลังก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับทีมเส้าหลินยังไม่สามารถทำอะไรได้มากนักโดนไล่ตอนไล่อัดไปทีละคนเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นวิชาหัวเหล็กก็ถึงกับขั้นหัวแตกกันเลยละครับเท้าฟงหวินก็ถูกสกัดเอาไว้ได้ทีมปีศาจเรียกได้ว่าแทบจะไม่เล่นบอลกันเลยละครับเตะคนอย่างเดียวสุดท้ายพี่สามที่เป็นผู้รักษาประตูที่เปลี่ยนลงมาครับก็ไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้ต้องถูกหามตัวออกไปอีกคนหนึ่ง หลังจากนั้นกรรมการก็ได้เดินมาบอกกับทีมเส้าหลินว่าตอนนี้ทีมเส้าหลินเหลือเพียงแค่เจ็ดคนเท่านั้นถ้าหากว่าไม่มีตัวสำรองลงมาเพิ่มเนี่ยจะต้องถูกปรับแพ้ไปในทันทีพระเอกก็ได้รับบาดเจ็บหนักที่ขาครับรวมถึงตอนนี้รองเท้าก็ขาดเสียด้วยทุกคนก็ทำใจเอาไว้แล้วว่าตอนนี้ทั้งทีมเหลือแค่นี้จริงๆยังไงก็คงต้องแพ้อย่างแน่นอนแต่อยู่ๆอาเหมยก็มาพร้อมกับการโกนหัวอย่างกับหลวงจีนก็โผล่เข้ามาบอกว่าเธอนั้นจะลงสนามช่วยทีมเส้าหลินเองซึ่งพระเอกเห็นก็รีบห้ามทันทีครับก็บอกเธอว่าที่นี่มันอันตรายมากนะพวกนี้เนี่ยมันเล่นกันโหดมากแต่อาเหมยก็บอกว่าอย่าห่วงเลยเธอจะเป็นโกให้เองพร้อมทั้งโยนรองเท้าคู่เก่าที่เธอซ่อมให้พระเอกอีกด้วย เมื่อลงสนามแข่งขันต่อครับอาเหมยแค่เดินลงไปในสนามเนี่ยก็เรียกได้ว่าผิดฝั่งกันแล้วนะแต่ทว่าฝีมือการรับลูกยิงของเธอนั้นเรียกได้ว่าเทพจริงๆครับเพลงฝ่ามือของอาเหมยนั้นใช้อ่อนต้านแข็งดุจหยินหยางแม้ทีมปีศาจจะมีลูกยิงที่ทรงพลังแค่ไหนครับแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเธอได้อาเหมยเมื่อรับบอลได้ก็ควงลูกบอลครับแล้วก็ส่งพลังต่อไปให้พระเอกในทันทีพระเอกได้รวบรวมพลังทั้งหมดนะที่มีครับยิงบอลลูกสุดท้ายออกไปซึ่งลูกยิงลูกนี้รวมพลังกันทั้งสองคนครับรุนแรงแบบโอเวอร์สุดๆครับสนามเนี่ยเรียกได้ว่าพังไปเลยสุดปัญญาที่ผู้รักษาประตูจะสามารถป้องกันเอาไว้ได้ครับเพราะแม้แต่กางเกงของมันก็ยังขาดแบบไม่มีชิ้นดีจบเกมครับทีมเส้าหลินเนี่ยสามารถเอาชนะผู้แข่งไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เชียงสงเมื่อพ่ายแพ้ครับก็โมโหจัดเลยและเขาเนี่ยกระดานพัดตกลงมาจากอัฒจันทร์ทำให้หัวไปฟาดกับเสาอย่างแรงหลังจากนั้นเชียงสงก็วางมือจากการทำทีมฟุตบอลไปตลอดชีวิต ส่วนพระเอกกับอาเหมยครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเข้าใจกันดีแล้วนะแฮปปี้ทั้งคู่ทั้งสองคนกลายเป็นคู่รักของวงการหลังจากที่ทีมฟุตบอลเส้าหลินชนะการแข่งขันครับผู้คนในเมืองก็หันมาสนใจเรียนกังฟูแห่งวัดเส้าหลินกันมากขึ้นเพื่อดัดแปลงวิชากังฟูของเส้าหลินเข้าไปใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองล่ะครับแล้วหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้ การจากไปของดาราบางคนเนี่ยก็ทำให้เรานึกถึงหนังที่เขาเคยเล่นนะครับซึ่งนักเตะเสี้ยวลิ้มยี่เรื่องนี้ครับเป็นหนังที่เด็กๆยุคปี สองพัน ต้องเคยดูอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมส่วนคลิปอื่นๆจากช่องเราเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ที่ตรงนี้ครับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ฝากดูกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ